นิทานคุณธรรมเรื่องความขยัน ในป่าแห่งหนึ่ง มีการประชุมสัตว์เพื่อเตรียมตัวรับฤดูหนาว กวางเป็นสัตว์ที่ขยันหาข้าวโพดและใบไม้ในป่าเพื่อนำมาเก็บสะสม กระต่ายที่ขี้เกียจมักจะนั่งเล่นอยู่ใกล้ๆ และบอกว่าไม่ต้องทำมากก็ได้ เดี๋ยวก็นำกลับมาได้ กวางมองแล้วส่ายหัวและตัดสินใจจะทำงานหนักต่อไป กวางทำงานหนักทุกวันเก็บข้าวโพดและใบไม้ไว้ในที่ปลอดภัย แต่กระต่ายยังคงเพลิดเพลินกับการเล่น กระต่ายคิดว่าฤดูหนาวจะมาถึงเร็วๆนี้ แต่เขาก็ยังไม่เริ่มเก็บอาหารไว้ กวางเห็นกระต่ายเล่นอยู่จึงตัดสินใจเตือนเขาว่าอย่าประมาท เดี๋ยวฤดูหนาวมาจะไม่มีอะไรทาน ฤดูหนาวมาแล้ว สัตว์ในป่าหลายตัวต่างมีอาหารเก็บไว้ แต่กระต่ายกลับไม่มีอะไรเลย เขาต้องหันไปขอความช่วยเหลือจากกวางที่ยังคงมีอาหารเก็บไว้มากมาย กวางยิ้มและบอกว่าจำไว้ว่าความขยันจะช่วยให้เราผ่านทุกอุปสรรคไปได้ กระต่ายขอขอโทษกวางที่ไม่ได้ฟังคำเตือน และสัญญาว่าจะเริ่มทำงานหนักจากนี้ไป กวางยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไร เพียงแค่เริ่มต้นใหม่ทุกวัน กระต่ายจึงเริ่มเก็บอาหารและเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูถัดไปอย่างขยันขันแข็ง ปีถัดไป กวางและกระต่ายทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็ง กระต่ายไม่เพียงแต่เก็บอาหารไว้มากมาย แต่ยังช่วยกวางในการเตรียมที่พักและทำงานอื่นๆในป่า ทั้งสองมีความสุขและมั่นใจว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับทุกฤดู นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของความขยันในการเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายในชีวิต